Healy คือสิ่งใหม่ Healy คือความแตกต่าง และ Healy คืออุปกรณ์สารพัดประโยชน์ อุปกรณ์เปลี่ยนโลกขนาดเล็กนี้เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนชนิดแรก ซึ่งให้การสนับสนุนที่ง่ายในทุกด้านที่สำคัญในชีวิตคุณ ด้วยการใช้งานคลื่นความถี่ Healy จะวิเคราะห์คลื่นความถี่ที่คุณต้องการณตอนนั้น จากนั้นอุปกรณ์แบบสวมใส่อัจฉริยะจะปล่อยกระแสไฟฟ้าและความถี่เฉพาะบุคคลที่คุณสัมผัสไม่ได้ เข้าสู่ร่างกายผ่านอิเล็กโทรด ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสมดุลและขจัดความไม่สมดุลต่างๆ การมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแบบองค์รวม และความงามทั้งภายในและภายนอก Healy มีโปรแกรมต่างๆ กว่า 120 โปรแกรมที่สนับสนุนทางพลังงานแก่คุณ ร่างกายของคุณ รวมทั้งเซลล์ของคุณ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราเป็นโครงไฟฟ้าเล็กๆ ที่ผลิตพลังงานอยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเป็นพิเศษคือความต่างศักย์ไฟฟ้าของเยื่อหุ้มเซลล์ที่อยู่ในระดับธรรมชาติ และนี่คือจุดที่ Healy จะเข้ามา โปรแกรมวัฏจักรทองของนูโนนีนาที่เน้นด้านการปรับสมดุลให้กับเซลล์ของคุณ Healy ยังมีโปรแกรมที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานอื่นๆอีกมากมาย โปรแกรมที่ช่วยคุณผ่อนคลายเมื่อคุณปวดศีรษะหรือปวดหลัง แต่ยังมีโปรแกรมสำหรับการเรียนรู้ การสร้างสมาธิหรือการสอบอีกด้วย Healy ยังช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดี นอนหลับได้ง่าย รวมถึงลดความเครียด Healy Beauty มีไว้เพื่อช่วยให้คุณสวยทั้งภายในและภายนอก โดยให้ความช่วยเหลือในรูปแบบพลังงาน ในด้านกีฬา Healy ช่วยส่งเสริมสมรรถนะ กล้ามเนื้อ และการฟื้นฟู ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้าน เดินทางในเวลาว่าง หรืออยู่ที่ทำงานก็ตาม ในความเห็นของเราสุขภาพเริ่มต้นด้วยความสมดุลที่ดีในทุกด้านของชีวิต นี่คือสิ่งที่ Healy ยึดถือ เทคโนโลยีอุปกรณ์แบบสวมใส่ที่ทันสมัยที่สุด ผลิตที่ประเทศเยอรมนีตามมาตรฐานสูงสุด แพทย์ทั่วโลก 2,000 คนเลือกใช้เพื่อดูแลผู้ป่วยถึง 500,000 คน Healy สำหรับฉัน สำหรับคุณ และทุกๆคน